สวัสดีครับ วันนี้วันอังคารที่ 12 กุมภาพันธ์ ไม่ใช่วันอังคาร วันนี้วันอาทิตย์ที่ 12 กุมภาพันธ์นะฮะ วันนี้ไม่มีอะไรมากนะฮะ วันนี้ลงไปทำงานข้างล่าง แล้วพอลงไปทำงานข้างล่างเสร็จแล้วก็ขึ้นมาข้างบน แล้วก็ ทำงาน เรียนเขียน essay รีวิวหนังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ดูไอ้ Spirit Away ไปเรียบร้อยแล้ว ก็สนุกดีนะ มันเป็นหนังสตูดิโอกิบลิอะผมเคยดูแต่โตโตโร่เรื่องอื่นๆของสตูดิโอนี้ผมไม่เคยดูหรอก แต่ว่าดูไปมันก็สนุกดีอะเนื้อเรื่องก็พอใช้ได้ก็ใช้ได้นะฮะแบบ มันก็แบบมันดูแล้วมันก็สนุกดีแหละแต่ มันก็ต้องวิเคราะห์อะไรเงี้ยนะ ผมก็เลยแบบไม่ได้ enjoy เลยมากๆผมคือแบบผมต้อง นั่งจ้องฉากนั่งจ้องอะไรเงี้ยว่าอะไรมันวางตรงไหนนั่งหาฟิล์มนั่งหาแบบเครื่องหมายนั่งมองหาว่าอะไรมันสื่อถึงอะไรอะไรแบบเนี้ย <laughs> ถ้าเกิดต้องโฟกัสแบบนั้นบางทีคุณก็อาจจะไม่ได้enjoy หนังเท่าไหร่นะแต่มันก็สนุกแหละผมดูไปมันก็สนุกดี แต่ก็งานมันก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปเรียนนะฮะ <laughs> เดี๋ยวผมขอถ่ายนะสั้นๆแล้วกันนะนี่มันดึกแล้วผมจะนอนแล้วนะผมง่วงเพราะว่า ทำงานไงคือลงไปทำงานข้างล่างเสร็จแล้วแล้วจากนั้นก็ขึ้นมาทำเขียนเรียงความ750กว่าคำ ต่อนะฮะนั่นก็ทำใช้ทั้งแรงกายทั้งแรงหัวนะฮะ ก็คือ <laughs> เหนื่อยนะฮะ ต้องการจะง่วง ต้องการนอนนะฮะ เดี๋ยวนอนแล้วกัน ถ้าไงก็เอาไว้เจอกันพรุ่งนี้ฮะ สวัสดีครับเมียว